อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ปกติเรียนอยู่ที่อินโดนีเซียก็ชอบกินเทมเปอยู่ประจำเลยนะครับ ไม่นึกว่ากลับมาที่เมืองไทยแล้วก็มีเทมเปขายอยู่เหมือนกันนะครับ แนะนำนะครับโปรตีนเทมเปมีโปรตีนดีต่อสุขภาพนะครับ สามารถซื้อได้ที่ท็อปนะครับ และก็ร้านสินค้า ชั้นนำอินโดนีเซียทั่วไปครับ บ๊ายบาย
ก็เลยได้เจอ product หนึ่งเคยเห็นในใน
ครับ แล้วเรียนเอกอะไรแล้วนะ
ใน Top Market ไม่คิดว่าจะเป็น product ของคนในพื้นที่
ครูภาษาอังกฤษ เออเดี๋ยวก็มาสอบเป็น
เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผม support local product มาก โดยคนท้องถิ่น อ้าว ผมมองว่ามันตอบโจทย์กับคนที่ คนที่หลีกเลี่ยงอาหารประเภทผงชูรสนะฮะเพราะว่ามันเป็นออร์แกนิก ผลิตแทนผลิตโดยวัสดุจากไอเนี่ยธรรมชาติครับ ครับขอบคุณมาก
ก็กำลังศึกษาอยู่คณะรัฐศาสตร์เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยมุฮัมมัดียะห์มาลังประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งในค่ำคืนนี้ผมได้มีโอกาสเจอกับสินค้าสินค้าหนึ่งก็คือเทมเปซึ่งโดยปกติผมจะพบตอนผมอยู่อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมพบตอนที่ผมอยู่เมืองไทย ซึ่งสินค้ามีชื่อว่าสินค้าบาวาชิ ซึ่งจะมีสองรสด้วยกันก็คือรส เทมเปดั้งเดิมและก็อีกรสคือรส
เป็นนักศึกษาจากมาเลเซียค่ะพอดีว่าวันนี้ได้เข้ามา แลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้มาเจอสินค้านี้ค่ะ ปกติก็น้องก็บอกว่าอินโดเนี่ยมีสินค้า ที่เป็นที่นิยมสำหรับชาวอินโด แต่ว่าวันนี้มาเจอกับตัวจริงแล้วพอดูแพ็กเกจแล้วคิดว่า วันนี้พอดูแพ็กเกจแล้วคิดว่า คือมาอ่านแล้วเป็น มันให้ข้อมูลทางเราว่าเออเป็นถั่วเหลืองที่มีความแตกต่างที่เราได้รู้ เมื่อก่อนเราแค่ได้รู้ว่า เทมเปเนี่ยเป็นแบบ
เทมเป้เป็นอ่าเป็น product from Thailand แต่ว่ารสชาติอะเคยกินมาแล้วครั้งหนึ่งรสชาติเหมือน อ่า export มาจากอินโดนีเซียเลยคือดีใจมากเออถ้าสนใจอยากจะกินเทมเป้ก็ไป search ดูที่ บาวาชินะคะ ก็สามารถกินเทมเปเหมือนที่คนอินโดทำเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ